วันนี้จะพาทุกคนล่องเรือไปเที่ยวน้ำตกทีลอซู ทริปนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะไปล่องเรือเที่ยวน้ำตกทีลอซูกัน เรือที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็เป็นของอุ้มผางบุรีรีสอร์ทนะคะ ให้บริการทั้งที่พักอาหารแล้วก็บริการล่องเรือด้วยล่ะค่ะ ระหว่างที่นั่งอยู่ในเรือเนี่ยนะคะ เราก็ต้องสวมใส่อุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็ล่องไปตามลำน้ำแม่กลองได้เลยค่ะ ระหว่างทางล่องไปเนี่ยนะคะ เราก็จะได้ชมความสวยงามของธรรมชาติทั้งสองฝั่งข้างทาง มีน้ำตกสายเล็กๆให้เราได้ชมความสวยงามตลอดทางเลย อันนี้น้อง staff เขาแอบพามุดด้วยนะคะ แล้วสภาพออกมาผลลัพธ์ก็คือเปียก เอาละค่ะ ไปกันต่อพอล่องไปได้สักพักนะคะ เขาก็จะมีจุดแวะให้เราหนึ่งจุด จุดนี้นะคะ เขาเรียกว่าจุดสกัดบ่อน้ำร้อนค่ะ ซึ่งก็ตามชื่อเลยนะคะ เขามีบ่อน้ำร้อนธรรมชาติผุดออกมาจากใต้ดินแบบนี้ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีการอำนวยความสะดวกคือทำเป็นสะพานไม้ไผ่แบบนี้ให้เราสามารถนั่งแช่ได้ด้วยพี่คนนี้นะคะเขาก็มาขายเราใหญ่เลยค่ะ ว่ามีจุดบริการอาหารด้านบนด้วย